มาดูเกียร์ออโต้ จากช่างยอดเสือสุพรรณนะฮะ ทั้งคู่ ออโต้เหมือนกันครับต่างกันแค่เครื่องซ้ายมือ caribian เป็นเครื่อง CM41 ขวามือเป็น QD32 ครับแต่เกียร์ใช้เกียร์ออโต้ตัวเดียวกัน by จานยอดครับเดี๋ยวมาดู ว่าการตอบสนองเป็นยังไงของเกียร์นะฮะ
โอ้โห
ทางขวามือใช้ winch
ไอ้
จิกพิน
ลูกเกียร์อยู่นี่เว้ย
ซ้ายมือเป็น winch เพาแล้วก็ winch จากลันว่านะฮะเรามาดู caribian ด้วย body น้ำหนักขึ้นก่อนครับ โหหลุมลึกแล้วนะเนี่ย โอ้โหขึ้นหน้าฝากระโปรงเลย ไปก่อนไปก่อน ศึกทางฝั่งของเสือสุพรรณจะมีปัญหาเกี่ยวกับการดึงเชือกวิน
Hardcore ครับ hardcore เลข38 โอวานช็อปนะครับ
โอ้โหขับมันจริงๆ
หมายเลข
บ้าโหย
55ต้นล้อโตนะครับ
เขาไปเหมือนไม่มีหลุมเลย
เตรียมรถเลยครับ
แน่นอนเข้าเส้นไปแล้วทางนี้ดึงเชือกอยู่นะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดึงเชือกวินแน่นอน
ไหลคอครับ สันติอะไรยศ เดี๋ยวยังเช็ครถอยู่ครับเช็คอยู่
เชือกเหน็บนะฮะนี่แหละ วิ่งต่อเนื่องกัน โอ้ยทางโน้นสันติอะไรยนต์หาละ
เรียบร้อยโดนริบบิ้นสันติ หมดโดนบวกอีกแล้ว
โอ้ยลายจะคว่ำหมดนะทางโน้นนะ วิ่งกับช่างรัด RX
มาแล้วเว้ยผู้ช่วยกู เอาดิ ตัก มาช่วยพี่มา
โอ้ยพี่ไอไปไม่ต้องวินเลยเว้ยลายนั้น Triple X ไม่วินเลยครับ พี่ไอโอ้โหไปละ ไกลมากทุกคนน่าจะมองไม่เห็นแต่ว่าไปแล้วครับพ้นครับไม่ต้องวินด้วย ทางฝั่ง RX ก็เหมือนจะไม่ต้องวินนะครับกำลังสู้อยู่ไม่ต้องวิน
ดูครับท่านผู้ชมครับบรรยายไม่ถูกเหมือนกันครับตอนนี้ผมก็งงไปหมด
ไปไหมผล ผล ผล ผลโอ้โหไปเหมือนกันครับไม่ต้องวินเลยวะ
ปล่อยพร้อมกันทั้งสองรุ่นเนี่ยเดี๋ยวเอสสุดท้ายเนี่ยน่าจะบรรยายถูกว่าปล่อยแค่2คัน2รุ่นเท่านั้น
พี่ไอมาก่อนครับ เต็มข้อจริงๆ โอ้โหอย่างมัน เข้าเส้นไปละ ช่างหลัดตามตูดมาครับไปละ โอ้โห เข้าเส้นไปแล้วครับ ทางนี้แก้ปัญหาเชือกเหน็บได้พอดีครับ
บรรยายไม่ถูกเหมือนกันครับ
นี่เป็นทั้งช่างเป็นทั้งเนนะฮะช่างแซก
งงไปหมดแล้วตอนนี้
เป็นผู้ผลิตและเป็นผู้บริโภค
ตั้งเดินรถไหม
ไม่ถึงว่ะพี่
ไอ้ตา มึงมานี่จ๋า อะไรนะ
แก้ไขปัญหาจนได้นะฮะ
เก็บ อย่าเอามือไปข้างหลัง
กินเลย
เขียว เนก็เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชือกขาด
79เหลือเวลา1 นาทียอม
เนหมดแรงแล้วยอม สภาพครับ เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคเองแล้วก็หมดแรงเอง เสือสุพรรณครับยอมครับยอม ครับ hardcore คู่ต่อไปต้นล้อโต หมู่วันช็อปครับ
ใครเจอกับใครสำหรับรุ่นไร้คอค่ะ
ต้นล้อโตนี่พี่ต้นนี่มายาง 40เลยนะเนี่ย
มองไม่เห็นตอนนี้
รู้สึกจะขับเองด้วยนะครับสนามนี้ ไม่ใช่นะ จะเป็นต้นล้อโตกับลันแงะ เหมือนจะลันแงะเอารถ มาเตรียมรอเข้าจุดสตาร์ท สวัสดีครับสวัสดีพี่ เป็นไงบ้างครับโอเค <laughs>
กรุงเทพมหานครค่ะขยับรถของท่านด้วยค่ะทั้งสองคันเลยนะคะ
มาแล้วครับต้นล้อโต พี่ต้นขับเองนะทุกคน
ลย 6109กรุงเทพมหานครและบพ8729สุพรรณบุรีค่ะขยับรถด้วยค่ะ เจ้าของเต็นท์เขามาทวงที่แล้วนะจ๊ะพี่ขยับรถด้วยจ้ะพี่จ๋า
โอ้ยทางฝั่งไลท์คอนั้น วิ่งลาย Triple X นั้นสู้กันอย่างเดียวเลยฮะ นี่ทำงานเกี่ยววินแล้วโอ้ยแสงกำลังสวย
Hardcore ครับ hardcore หมายเลข25 ครับ
เดี๋ยวมาดูการลงบ่ออันรวดเร็วของต้นล้อโตครับ
หมายเลข 25
โอ้โหลงหัวปักไว้เลย
หมายเลข25เพื่อนการ4x4นะครับเอารถเข้า parc fermé ครับ
จาก สุพรรณบุรีค่ะ
ครับหมายเลข81ขยับรถของท่านด้วยเพื่อนนักแข่งเข้าสตาร์ทไม่ได้ครับ
สิ้นลาย แม่
แล้วคันตอบ
มาดูคันนี้ครับเจ้าบุ๊กสเตนเลสนะ PS สเตนเลส
สั่งทำดี
รถสร้างใหม่ประกอบทั้งคัน by อมีดียานยนต์นะฮะน้องบุ๊ก นี่ขั้ววัวอยู่ลุ้นแชมป์เลยนะคันนี้ใช้วินตัว2มอเตอร์ใหม่ของ ADM เดี๋ยวมาดูศักยภาพ
Hardcore ครับ81หมูหวานช็อปนะครับ
ไม่ต้องเบาไม่ต้องเบาฟืดฟัดฟืดฟัดไปเลย
44 สันติอะไร 44 สันติอะไรยศ
แล้วเจ้าเต่าตกมันของเราอยู่ไหนเอ่ยเต่าตกมัน
เป็นตัว 2มอเตอร์ตัว เพิ่งจะผลิตใหม่สดสดซิงๆลอง test กันงานนี้เลยนะครับตัวนี้เลย
ตกหลุมซะแล้ว เจ้าเต่า
control เกมเล่น
จะยังไงดี
ใช้แผนโดยออมีดีนะ
ประกาศเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะคะ ใครเจอผู้ชายลักษณะตุ้งติ้งนะคะ ที่ชื่อพีมบอกเขาด้วยว่าตักอยู่ที่รถโอบีชายลักษณะตุ้งติ้งที่ชื่อพีมนะคะ ตักอยู่ที่รถโอบี
เหมือนเกียร์จะไม่เข้า
ขอบคุณน้องตั๊กนะครับขอบคุณนะครับเมื่อกี้ไปกินข้าวมาแป๊บหนึ่งนะฮะก็ สาวสวย ในวงการออฟโรดอีกคนนึงนะครับน้องตั๊กผม เมื่อคืนมันไม่ใช่แบบนี้นะเมื่อคืนมันโคตรตอแหลเลยแต่วันนี้มันนิ่งเหมือนผู้หญิงเลย นะครับ โอ้โหเมื่อคืนตอแหลจริงๆนะอ้าวดูครับผู้แข่งขันในวันนี้ครับและภาพกลับมาอยู่ที่รถคันสีชมพู ม่วงนะครับชมพูม่วงม่วงนะครับสำหรับเจ้า น่าจะเป็นจาก เพชรบุรีนะครับคันนี้ในรุ่นของ ไลท์คอนะครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับ ลูกชายของเสียตองครับเพชรบุรีครับ
น่าจะมีปัญหาที่ระบบขับเคลื่อนนะ
เจ้าปั้นนะครับ อยู่ในจอครับท่านผู้ชม สีเปลือกมังคุดนี่แหละประมาณนี้เรียกไม่ถูกกันสีแบบนี้นะครับ มาแล้วครับมาแล้วขึ้นมา เก็บอุปกรณ์แล้วครับ ใน 2S นี้นะครับ เป็น 2S ที่ค่อนข้างจะทำเกมเร็วนิดนึงแต่ S สุดท้ายของค่ำคืนนี้
แสดงว่าเมื่อกี้ตัวแรกที่ดึงมาน่าจะเป็นวินเพานะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนมาใช้วินไฟฟ้า
จะวิ่งทั้งหมด 2 ดอก นะครับ
วินไฟฟ้าตัวที่พี่เขียวหมายถึงก็คือจะเป็นตัว2 มอเตอร์จาก ADM นะ
วิ่งทั้งหมด 2 ดอกครับ ในรุ่นของ hardcore light core กลับเข้ามาแล้วครับเพชรบุรีครับ
เดี๋ยวมา ดูกัน โอ้โหนี่วินไฟฟ้าเนี่ย
เอาตกมันเพชรบุรี
นั่นไงตัวอยู่ข้างหลังทุกคน
ลูกขับพ่อวิ่งกีฬาครับ เอาเดี๋ยวมาดู number ต่อไป เดี๋ยวมาดู number ต่อไปนะครับครับเดี๋ยว number ต่อไป
Hardcore นะคะ Hardcore 81 และ 44 ค่ะนำรถเข้าจุดสตาร์ทเลยค่ะ
81และ44ครับ
มีปัญหาเรื่องระบบ ขับเคลื่อนแน่นอนครับ
ไหลคอเข้ามาแล้วครับ
มันจะหลวดจะไม่เข้า
อีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคัน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ในรุ่นของ hardcore ก็วิ่งขึ้นมาครับตอนนี้
อ่ะทุกคนช็อตเด็ดเลยอันนี้คู่เด็ดอีกแล้ว เรามาดูการ <laughs> กระโดดเนินหัวตัดของแต้มเด็กหัดทำนะพี่แต้มของเรานะกับน้องโอมจากหมู่วันช็อป นี่คันสีแดงทั้งคู่นะซ้ายมือเป็นเครื่อง 3L ออกมาแล้วไอ้ขวามือสีแดงเหมือนกันเป็นเครื่อง CJJ นี่ครับฝีไม้ลายมือโหวิ่งประตูเปิดกันมาเลย นี่ก็
ไอ้ตูนนะหมูหวานชอบ
ใส่สุดจริง
ว่า ไอ้ตูนเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ
พอกับเขา
นี่แหละครับคันเร่งของพี่แต้มเขา 3L นะเนี่ย อีกคันหนึ่ง CJJ เพิ่งวางเสร็จมาใหม่ๆ
88 ครับกลับไปเลข30ส่วนของไลท์คอ88นี่ สมุทรปราการรถยกครับ
เอาครับดูเน่ทำงานแล้วครับไปแล้วครับ
ADM สมุทรปราการรถยก 88ส่วน30นี่เป็นของเสือสุพรรณออฟโรดครับ
เว้นแล้วครับพี่แต้มทำงานก่อนนะ
นี่นะ30นี่เสือสุพรรณครับ
Hardcore นะคะ hardcore ตอนนี้ช่างแต้มเด็กขัดทำ
ส่วนทางนี้ของหมู่วานชอบนะจาก
แต้มโคราชครับ
ต้องทางโน้นเช็คน้ำ
แต้มโคราชมารับของที่รถโอพีด้วยครับมีคนฝากของมานะครับ
โอ้ย มันจริงๆครับ
น่าจะเป็นการล้างขาดอะไรสักอย่างนะครับแต้มโคราชครับ
ไม่มีปัญหาทั้งคู่วิ่งขึ้นทั้งคู่ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเขาพ้นบ่อนะดูนะเขาจะไปยังไง
จากแต้มโคราชครับ เอาเดี๋ยวมาดูครับ
หวานก็กำลังขึ้นมา
ในจอของท่านผู้ชม
น้องโอมก็กำลังขึ้นมานะโอมจากหมู่หวานชอบ
ในจอท่านผู้ชมตอนนี้นะครับหมายเลข30นะครับ
แต้มเด็กขัดทำออกก่อนนะออกก่อนแล้วนะทางนี้ก็กำลังขึ้น ดูแกไปดิดูไปดิ ดูไปดิ มีเนินไหมล่ะ
โอ้เกมตรงนี้เนี่ยสนุกครับท่านผู้ชมภาพจับ
โอ้โหมันจริงๆมันจริงๆ
ต้องมาดูด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับสำหรับ
นี่ครับสีหน้าคนขับ
รถยกสมุทรปราการ นะครับแล้วก็เสือสุพรรณใครจะขึ้นไปหลุมนี้ก่อน
เจเจนะวางแผนกันมากงานนี้เลยดูไปครับทุกคน
แล้วผมคิดว่าใครจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็วิ่งได้ดีกว่ากันเดินสลิงแล้วครับสำหรับ รถยกสมุทรปราการครับ รถยกสมุทรปราการ ADM ครับส่วนเสือสุพรรณนี่ล้อมปิดล้อมกินจังหวะหน่อยโอ้ย เอาละขึ้นไปหนึ่งหลืบนะครับ
เข้าเส้นไปแล้ว
จะเสียจังหวะหรือเปล่าครับรถยก
ไปแล้วหนึ่งโชคทวีครับ กำลังมา ส้มสไลด์ออน
หนึ่งโชคทวีมากับเนเน เนเนเป็นโคเจเจ
ร้อนเหรอ
ดูส้มสไลด์ออก ก็ยังไม่เสียเวลาเท่าไหร่นะครับ เวลามาได้เวลามาดีครับ
มาดูเก็บตะวันในหลุม X ซ้ายมือนี่บูล้างผ่านออฟชอชุมพลวิ่งล้อหลุดที่งานทับกวางมาแล้วทุกคน โอ้ดูไปดูไปมันก็ต้องล้อหลุดนะครับเขาขับกันอย่างนี้นี่ D4D ของเก็บตะวันนะติดอยู่ในร่องตอนนี้ โอ้โหตัดดี มาดูเก็บตะวันครับ แก้ปัญหาวินครับ รู้สึกว่าลายขวาจะยากกว่าลายซ้ายอยู่หน่อย วินค้างอยู่วินค้างอยู่พี่ วินค้างอยู่ปิดวินเลย สั่งเค้กเต็มกำลังครับ มันตามตอจริงๆ
เต็มที่ไอ้ปุ้ย เอง หมู่นี้รู้สึกแรงมันจะไม่ค่อยมีนะเราเนี่ยใช้แรงเยอะนะซ่อมรถซ่อมลาทำรถกลางค่ำกลางคืนนะ พักผ่อนนะบ้างนะเอง
โอ้โห
โอ้ย ดีเว้ยกันเว้ยกันเว้ย ไหลคอ88ไหลคอ88 พี่เบิร์ตเอาสาย belt ตรงนั้นออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวเผื่อเขาจะเกี่ยวมันจะติดไอ้ตะขอเรา
กลับมาแล้วค่ะ
อย่าไปดู run start run start เรา run ใหม่ตอนนี้เรา revise ใหม่หมดที่กระดานดำนะ อย่าไปงงครับตอนนี้เรา revise ใหม่ ทีมงานด้วยขอโทษผมขอโทษด้วยฮะการผิดพลาดมันมีแต่ผมจะทำให้ดีครับ ดูที่กระดานดำ โอ้โห มึงตีลังกาได้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โหมึงตีลังกาได้ด้วยเว้ย โอ้เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ เล่นเชิงเล่นเหลี่ยมครับ เล่นเหลี่ยมแล้วเมื่อกี้มันตีลังกาเกือบท้อง เดี๋ยวมันท้องเลยฮะหัวปักเลย ตามจังหวะครับ88ไลท์คอเวลาเดินนะครับถ้าไม่เข้าสตาร์ทครับ88ไลท์คอ อย่าลืมนะครับคะแนนมีไว้นะครับ ลำดับสตาร์ทดีกองบริการครับ